สวัสดีค่ะ แขมาแล้ว วันนี้เราจะมาทำเมนูไชโป๊หวานผัดไข่นะคะ อันนี้คือเจียวหอมแดงแล้วก็ใส่ไข่ลงไปสามฟองนะคะ หอมแดงแบบหัวเล็กหัวใหญ่ได้หมดนะคะ เราเจียวหอมแดงให้หอมเสร็จแล้วก็ใส่ไข่ลงไปเลยค่ะ บางคนไม่ชอบใส่ไข่ก่อนก็พอเจียวหอมแดงเสร็จแล้วก็ใส่ไชโป๊หวานลงไปเลยก็ได้นะคะ แล้วค่อยใส่ไข่ทีหลังเนาะ มันก็จะได้อมไข่นะคะ อ๋อ ไม่ใช่ค่ะ มันจะได้หุ้มไข่เนาะ นี่ค่ะ อันนี้น้องเก่งผัดไข่ก่อนนะคะ อยากให้แบบไข่เป็นชิ้นๆนะคะ ผัดไข่ให้สุกในระดับหนึ่งเสร็จแล้วก็ใส่ไชโป๊หวานลงไปนะคะ ผัดไชโป๊หวานทำง่ายค่ะ เพราะว่าเขามีรสชาติในตัวอยู่แล้วนะคะ ความหวานเนาะ หอมค่ะ หอมหัวหอมเจียวนะคะ พริกไทยป่นใครชอบใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะคะ แล้วแต่ความชอบเนาะ อันนี้น้องแขไม่ใส่พริกไทยป่นนะคะ ทำง่ายอร่อยด้วยกินกับข้าวต้มก็ได้ข้าวสวยก็ได้นะคะ จะผัดให้มีกลิ่นไหม้นิดๆนะคะ ให้ไชโป๊หวานไหม้ติดกระทะนิดนึงเนาะ ในคลิปวิดีโอก่อนนะคะ หรือว่าครั้งก่อนที่น้องแขผัดนะคะ เอ่อมีหลายคนถามมาว่าปรุงรสยังไงนะคะ ไม่ได้ปรุงอะไรเพิ่มเลยนะคะไชโป๊หวานมีรสชาติอยู่แล้วนะคะ หวานเค็มเนาะใส่แค่ผงวิเศษไปนิดนึงค่ะ ไม่ได้ใส่เยอะ บางคนไม่ชอบไม่ใส่ก็ได้นะคะ ผัดไปอีกสักสองสามนาทีนะคะ เพื่อให้ไชโป๊หวานมีความไหม้ติดกระทะนิดนึง จะได้หอมๆนะคะทำง่ายอร่อยด้วย ยีออกนิดนึงนะคะ เพื่อให้เขามีความไหม้ติดกระทะ นี่นี่ค่ะ ได้ที่แล้ว พร้อมเสิร์ฟค่ะ ข้าวสวยข้าวต้มได้หมดเลยนะคะไชโป๊หวานผัดไข่อร่อยๆค่ะขอบคุณที่รับชมวิดีโอนะคะพบกันใหม่คลิปหน้า เมนูทำง่ายแล้วก็อร่อยค่ะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ